สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเราก็จะมาออกกำลังกายกันแบบบริหารไขมันทั่วร่างนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะมีท่าออกกำลังกายทั้งหมด เจ็ด ท่านะคะ แต่ละท่าเราจะทำท่าละ สิบห้า ครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ท่าที่หนึ่งเลยค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ เราจะย่อลงใช้ปลายนิ้วแตะพื้น จากนั้นก็ยืนขึ้นชูมือขึ้นเหนือหัวนะคะ พร้อมกับเขย่งปลายเท้าค่ะ ท่านี้นะคะ อยากให้ทุกคนเกร็งหน้าท้องไว้เยอะๆ เวลาทำแล้วก็ทรงตัวให้ดีนะคะ ต่อไปเป็นท่าที่สองนะคะ ท่านี้นะคะเราจะทำซ้ายขวาไปเลยนะคะ โดยที่เราจะก้าวขาข้างหนึ่งออกมาข้างหน้าแล้วก็ก้มตัวลงให้หลังขนานกับพื้นนะคะ ทำสลับซ้ายขวา สิบห้า ครั้งค่ะ ท่านี้นะคะค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องรีบ เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียการทรงตัวนะคะ ท่านี้นะคะเราก็ได้ยืดขาแล้วก็ยืดหลังไปด้วยนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดแล้วก็หายใจออกทุกครั้งที่ออกแรงนะคะ ต่อไปเป็นท่าที่สามนะคะ ท่านี้ก็เป็นท่าที่เราสามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ โดยเราจะถอยขาหนึ่งข้างไปข้างหลังนะคะ แล้วก็ชูมือขึ้นเหนือหัวนะคะ เราจะทำสลับซ้ายขวาค่ะ ทำสิบห้าครั้งนะคะ ออกกำลังกายในแต่ละครั้งนะคะ ทำเท่าที่เราทำไหว ทำไปอย่างมีความสุขนะคะ โดยที่เราไม่ต้องฝืนตัวเอง ถ้าเหนื่อยเราก็พัก แล้วค่อยกลับมาทำต่อก็ได้ค่ะ ต่อไปเป็นท่าที่สี่นะคะ ท่านี้นะคะเราเหมือนจะเตะขาขึ้นข้างหน้านะคะ แต่ว่าเราจะเตะขาแล้วก็งอเข่าเข้าหาตัวค่ะ ท่านี้นะคะเป็นการฝึกการทรงตัวให้กับเราไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเรา อ่า ทรงตัวไม่ดีนะคะ ก็อาจจะมีเซบ้างนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ ต่อไปเป็นท่าที่ห้านะคะ ท่าที่ห้าเราก็จะทำ สิบห้า ครั้งค่ะ โดยเราจะชูมือขึ้นเหนือหัวแล้วก็ก้มลงนะคะ ให้มือสองข้างลอดใต้หว่างขานะคะ ท่านี้นะคะเป็นท่าออกกำลังกายที่สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ แต่สามารถบริหารร่างกายได้ทั่วร่างเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นท่าที่หกนะคะ ท่านี้เราก็จะทำ สิบห้า ครั้งนะคะ ท่านี้นะคะเป็นท่าที่กล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเราได้ทำงานนะคะ ซึ่งเป็นท่าที่ดีมากๆอีกท่าหนึ่งค่ะ ท่าต่อไปนะคะเป็นท่าที่เจ็ดนะคะ ท่าสุดท้ายแล้วค่ะ ท่านี้นะคะเราจะประสานมือไว้ที่ท้ายทอยนะคะ แล้วก็ถอยขาอีกข้างหนึ่งไปข้างหลังนะคะ แล้วก็ยกเข่าขึ้นมาข้างหน้า โดยที่เราก็จะโน้มลำตัวลงไปหาเข่านะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับช่อง Better Body ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ